โอ้ โห สอง ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเบลอีสานก็สิพาพี่น้องมา ยามรอบเหมือนเดิมครับผมเนาะผม บ่รู้ว่า เช้านี้สิมีปลาเข้าบ่พี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยครับผมเนาะ เหมือนทำท่ามาคือฝนจะตกครับผมแต่บ่รู้ว่าจะตกบ่ ตกก็อาจจะลิ่นๆจักหน่อยครับผม ฝนก็ยังบ่ทันได้ตกเด้อพี่น้องยังลิ่นๆมาอยู่คันตกแฮงมาปลาเฮาก็สิมีโอกาสได้ลุ้น ของใหญ่ให้เก่าแล้วครับผมเดี๋ยวบ่รู้ว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่พี่น้องติดตามรับชมกันเลยครับผมว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่ครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งรอบของเฮา หลังแรกฝั่งนี้ คนดึงคือปลาเขาพี่น้อง โอ้ นี่ไหม รอบเป็นหมุนๆเอียงๆครับผม อืมยังบ่นอขันเข่าพี่น้อง เปิดมาเลยครับผม ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเด้อพี่น้อง ทรงคือปลาเข่าอยู่ เมื่อวานบ่าวเบลบ่ได้มาเบิ่งเนาะ อืมออกแล้ว <laughs> หมุนไปเลยเนี่ยพี่น้อง ปลาเข่าคือคนนะ คือห้อยคนมาเห็ดนะ อืมเมื่อวานอุ้ยหักซ้ำ ไปซ่อมใหม่ โอ้ ปลาเข่าคือคน คือทรงคือปลาเข่านี่พี่น้อง <laughs> ออกแล้วเมื่อวานนี่เขา บ่ได้ลงมาเบิ่งครับผมฟังนี่ ที่แม่นเขาแต่เมื่อวานที่ไหนบ่ผม หรือว่าคนเอาไปก็บ่จัก จักเขาคือบ่เขา <laughs> โอเคว่ายังครับผมหลังแรกของเราไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม อ่าพี่น้องหลังที่สองของเรา หลังนี้ ต่อกันมาแล้วพี่น้องหลังนี้ครับผมอาการเหมือนนี้ปลาเข่าอยู่ครับ เนี่ย เปียกๆเลยพี่น้อง ไม้ของเราตกลงมาครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ หลังที่สอง ตัวใหญ่ตัวเล็ก อืมเขาจะโต เมื่อวานนี่เขาไม่ได้ลงมาเบิ่งเขตนี่ครับผม เดี๋ยวเห็นเงาดำๆนี่พี่น้องพี่น้องเห็นคือผมบ่ อืม ตัวใหญ่บ่พี่น้องจักตัวปูด อืมโอ้ โห สอง นั่นตัวเดียว อืม สองกับตัวคู่เขาครับผม นึกว่าปลาตัวเดียวพี่น้อง อืด อือ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ โห สงสัยน่าจะพึ่งเข่าครับหลังนี่ อ๋อ <laughs> น้ำติดหนาเลย โอ้ คักคักพี่น้อง แต่ว่าคือสิได้ตัวเดียวแหละครับผมตัวนี้มัน จะเป็นจอยๆอยู่พี่น้อง ตัวผู้ได้นี่ตัวนี้ <laughs> นี่ตัวแม่ผมพี่น้องนี่ตัวผู้โอ้คักขนาดครับผม อันนี้น่าจะเข้ามานี่แหละแต่ว่าไอ้ หลังปลากกพังหันเนี่ยคือสิ เข้าหมู่บ้านครับผมเดี๋ยวต้องรอถามพี่เล็กมึง พี่เล็กอยู่ใส่วะเห็นแต่รถป่ะผม โอเคครับ เดี๋ยวทำเอาปลาออกน้ำกันพี่น้อง จัดมาแล้วตัวแต้มแรกของเขาครับผมใหญ่ๆครับผม พี่น้อง ตัวนี้น่าจะ โลกว่าได้ครับผม ตัวใหญ่แฮง เดี๋ยวเอาคู่เขาออกก่อน นี่น่าจะพึ่งเข่าครับ น่าจะพึ่งเข่าบางคนสีแจ้งอยู่พี่น้อง บาดแผลว่าลายปันใด อันนี้เป็นตัวผู้ได้น้อง มันจอยกับผมเข้าเอาเดี๋ยวเขาปล่อย ลงน้ำไปแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ โอ้ บรรยากาศแบบนี้เขาหายไปโดนเลยเด้ ฝนตกจังสิ มีโอกาสคึกแบบนี้พี่น้อง อ้าวมาแล้ว อูดอ้วนตุ๊บ น่าจะ โลกว่าได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง ต้องจับค่อยๆผมต้องจับแห้วกันจับแห้วเขาจะดิ้นเนาะปลาเนาะ ตัวนี้ครับผม แต้มแรกของเขาครับผมเนาะพี่น้อง นี่น่าจะโลโลหาได้ครับผมเนาะโลหาโลหกได้อยู่เดี๋ยวเขากลับไปสร้างที่บ้านทีเดียวครับผมโอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไป ยามหลังต่อไปครับผม ว่าเขาจะได้ตื่มกันอยู่บ่ ว่าเราจะได้ตื่มกันอีกไหม โอเคครับผมติดตามกันพี่น้อง พี่น้องลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ ข้าว่าจะยังมาท่านในข่าวด้วยพี่น้อง ยังเงียบอยู่ อย่างหนึ่งอืม แห้งๆอยู่ครับผม ยังไม่มียังเข่าน้ำกันลดลงเรื่อยอยู่ ยังไม่เข้าครับผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปฝั่งนู้นกันครับผม ดูกันหน่อย ปลาอะไรครับผมไม้ นี่ก็ยังแห้งปกติเหมือนเดิม จะยังไม่มีอะไรเข้า ได้แล้วพี่น้อง ยังครับผมเงียบอยู่ อ่า โอเคครับผมหลังนี้ไม่เข้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม มาพี่น้อง มาลุ้นต่อครับผม เออ ปลาเขาบ่ คือมีหลบขาบงูนี่ ห้อยเป็นดองดองขึ้นพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาบ่เด้อ เราเป็นหมุนๆครับผม ปลาเขาเอียงเขา นี่บ่ โอ้ปลานิลน้อย <laughs> ปลานิลตัวหนึ่งพี่น้อง อืม น่ามันห้อยอย่างดองดองไว้ในนี่แหละ นิลน้อยอีสิ เดี๋ยวมันก็ออกได้ครับผม ดอกขาบงู เอาไว้นี่แหละปลานิล บ่เข่าพี่น้องเข่าปลานิลน้อยโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันพี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาดูหลังความหวังของเราพอได้ลุ้นกันไหมหลังนี้แล้วผม ได้ลุ้นดีอยู่ แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้จะเข้าบ่ มื้อนั้นบ่าวเบลกับพามาเบิ่งมันก็เข้าไป สามตัวครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเช้านี่ มันจะมีปลาเข้าบ่ มีบ่คือเงียบแท้ครับ โอ้ยพี่น้อง แห่งคลอเลย <laughs> บ่เข้าครับผมเนาะ ความหวังเฮา เนี่ยเดี๋ยวมันก็ลอยเข้าพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อหันบ่เข้าจังซี่ พอเฮาบ่มาเบิ่งมันจังสิเข้า เฮาหางไว้คือเก่าพี่น้อง โอเคครับผม นี่ละ อากาศแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็ต้องมาผมพี่น้องฝนตกตกจักหน่อยเนาะโอเคครับผม นี่เฮาไปเบิ่งหลังทางพู้นผมพี่น้อง เดี๋ยวกลับเบิดแล้วครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งหลังสุดท้าย มาบ่ทันพี่เล็กครับผมเราคือสิกลับไปแล้วล่ะเห็นแตรถ ยามบ่จดกันครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหลังสุดท้ายเฮาผมพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮาก็ยัง แห้งคือเก่าเด้อพี่น้อง อืม มันมีปลาเข้าครับผมเนาะ โอเคครับผมหลังนี้บ่เข้า เดี๋ยวเฮาไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับผมว่า เช้านี้ ปลาที่เฮาได้ตัวนึงอ่ะมันสิหนักจักกิโลกันครับผม โอเคครับผมพี่น้อง
ได้กี่ตัว
ตัวเดียวครับพี่มาเจอพี่เล็กพอดี อ่า
ลูกก็อ้อเลย
ใช่พี่ ในของพี่
ได้สามตัวเอง
เมื่อวานได้กี่ตัวครับ
หวานได้สองแต่ตัวโต
อืมนี่ของพี่เล็กแล้วพี่น้อง นี่ของบาเบล ตัวเดียวละปล่อยตัวหนึ่งมันเข้าคู่ตัวนั้นตัวหัวผอมๆเอง
โอ้จะขาดแล้วโซ่อะไรอะไรเดี๋ยว
ของพี่เล็ก ไอ้ น้องเอาไปใส่ปลากลับบ้าน
น่าจะหนุ่มกัด
น่าจะไปไว้อะไรไม่รู้หนูกัดกลับมาให้ผม ของพี่เล็กก็สามตัวเมื่อวานสองตัวโอเคครับผม มาเจอจนได้นึกว่าจะไม่มานี่แล้ว เดี๋ยวรอฝนตก สำหรับคนที่อยากดูผลงานพี่เล็กครับผม
มีคน ดึงยกเลื่อยนะ
ครับ
กี่นี้ลูกทางนี้ก็พวกดึงเอาไว้หมดเลย
อ่า เนี่ยเป็นอย่างนี้พี่น้องปัญหาของมันครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งปลาอยู่บ้านครับผมพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านที่เรียบร้อยครับผม ปลาเราก็ได้ตัวเดียว ตัวเดียวกับคุ้มครับผม เพราะว่าค่อนข้างตัวใหญ่เนาะ อ้วนปุ๊กเลย อ้าว อ้วนปุ๊กอ้วนปุ๊ก เดี๋ยวมาชั่งกันครับผมว่า ปลาตัวนี้เขาจะหนักกี่กิโล เออ ตัวเดียวนี้จะหนักเท่าไหร่โอ้พี่น้อง อืม โลแปดขีดครับผม ค่อนข้างตัวใหญ่ตัวเดียวพี่น้อง โอ้โลแปดขีด สุดยอดเลย ลองดีๆ ปลาแม่ มันจะอ้วนก็ปลาผูครับผม อืม แปดขีดโลแปดขีด โอเคครับผม สุดยอดเลยปลาตัวนี้ครับพี่น้องอ้าตัวเดียว ปุ๊เลย นี่แหละบรรยากาศเขา ที่หายไปนานพี่น้อง ตัวเดียวก็คุ้มครับผมโอเคครับผมพี่น้อง เช้านี้เขาปลาเขาก็ได้มาตัวเดียวมันหมานคือเก่าแล้วผมพี่น้อง เดี๋ยวก็รอแต่ฝนตกมาครับผมเขาจะได้ไปจวดบรรยากาศแบบนี้อีกแล้วพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ บริษัทก็มีมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผมสำหรับวันนี้บริษัทขอลาไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมันหมานครับผม